สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว คาเฟ่เปิดใหม่นะคะที่ภูเรือ นี่อันนี้คือสัญลักษณ์นะคะ อาซูมะคาเฟ่นะคะ นี่เป็นไงคะสัญลักษณ์ลิงอุรังอุตังหรือเปล่าคะ สำหรับการเดินทางมานะคะ ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอมานะคะแล้วก็จะเลี้ยวขวา ตรง วัดป่าห้วยลาด เข้ามาประมาณสัก3 โลค่ะ3 กิโลนะคะก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะคะทางก็จะชันชันนิดหน่อยนะคะ อันนี้สภาพโดยรอบนะคะคาเฟ่เปิดใหม่ อาซูมะคาเฟ่นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะนก ยืนต้อนรับลูกค้า นะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆอากาศยังโอเคอยู่นะคะ อันนู้นมองไกลๆก็จะเป็นระเบียงเมาคาเฟ่อีกที่หนึ่งที่ภูเรือนะคะ วันนี้เราแนะนำคาเฟ่ อาซูมะ คาเฟ่นะคะ นี่ สภาพโดยรอบนะคะ มือสมัครเล่นนะคะ อาจจะไม่ค่อย มือไม่นิ่งเท่าไหร่ นะคะ อันนี้นี่ ข้างหน้านะคะ นี่ เป็นซุ้มบริการนะคะร้านบริการสำหรับ คาเฟ่มีอาหารด้วยนะคะอาหารเบาๆอาหารเบาๆจะมี ส้มตำถาดนะคะอร่อยมากปีกไก่ทอดนะคะเราทานไปแล้ว confirm นะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบ นี่ แดดค่อนข้างแรงค่ะวันนี้นะคะ แต่คิดว่า ถ้า หน้าหนาวนะคะโอเคหรือไม่ก็ตอนเช้า นะคะ ขึ้นมาดื่มกาแฟ ร้อนๆนะ วิวหลักล้านค่ะ อันนู้นที่เราเห็นไกลๆก็คือที่พักนะคะ ที่พักยังไม่เปิดให้บริการนะคะ เดือนหน้าค่ะเปิดให้บริการ ห้องพักจะมีอยู่4หลัง นี่ พร้อมอาหารเช้านะคะที่พัก นะคะมีอยู่4หลัง ไกลๆนะคะยังเข้าไปดูไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่เสร็จที่พัก นี่อันนี้จะเป็นซุ้ม กาแฟร้านกาแฟ แล้วก็ของที่ อาซูมะคาเฟ่ นะคะ จะมีลูกค้า ปะปายมาเป็นระยะนะคะ นี่ ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ ลูกค้ามีมาเรื่อยๆ นี่อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่อันนี้ที่พัก เดี๋ยวเรามาดูวิวนะคะ ด้านหน้า เห็นไกลๆวัดป่าห้วยลาดนะคะ หลังคาไกลๆ อันนี้ที่เคาน์เตอร์ นะคะ นี่ มีกาแฟ นะคะ ถ้าสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ
ลืมไป นี่มันคืออะไรเนี่ย เป็นโต้เหรอ
คุณอะไรคะเก๋